สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr.Thames The Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ สาม ถึงวันที่ เก้า เมษายนนะครับ เรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ตั้งจิตไปพร้อมกันนะ แล้วสื่อมาที่มือผมนะ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจ TikTok Dr.Thames The Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นของชาววันพุธกลางคืนนะครับ ย้ำวันพุธกลางคืน และชาววันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้นะ ว่าจะเป็นยังไงกัน พุธกลางคืนก่อนนะครับ พุธกลางคืน ช่วงนี้ให้ระวังมีเรื่องลังเลใจกังวลใจอะไรบางอย่าง ตัดสินใจไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงดี การโยกย้ายที่อยู่อาศัยที่ทำงาน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ขอ confirm ต้องมีการโยกย้ายหรือทำอะไรบางอย่าง โยกย้ายตำแหน่งงาน โยกย้ายโต๊ะหรือโยกย้ายอะไรบางอย่าง ทำอะไรหลายอย่างไปพร้อมๆกัน เหมือนฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่องแต่ก็ต้องทำต่อ ใช้คำนี้ แต่บางครั้งคุณรักความสันโดษโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันนะสำหรับสัปดาห์นี้เลยนะครับและมีผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้หรือเป็นคนที่เกี่ยวพัน คนมีเจ้าของแล้วหรือเป็นพ่อม่ายเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่แก้ไขปัญหาตัวเองไม่ค่อยได้เกี่ยวพันกับชีวิตคุณนะและให้ระวังเรื่องสุขภาพ มีเกณฑ์พบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาลหรือพาใครไปโรงพยาบาลระวังอุบัติเหตุและหรือจะต้องไปงานศพคนที่รู้จักหนึ่งในสี่เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นและหรือให้ระวังโควิดนะให้ระวังนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่น่ากลัวหรอกเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็รักษาได้นะครับไงดูแลสุขภาพกันหน่อยนะชาวพุธกลางคืน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนด้วยเอออาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออะไรก็ทานน้ำขิงกินฟ้าทลายโจรกันหน่อยละกันนะครับ ชาววันพฤหัสบดีเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างสัปดาห์นี้ สามถึงเก้า เมษายน ไม่ต่างกันเลย ไม่ต่างกันเลย ชาววันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้อาจจะหัวร้อนหน่อยอาจจะมีเรื่องต้องหนักใจกังวลใจแต่คุณเป็นคนที่โดดเด่นนะแต่บางครั้งก็รักความสันโดษโลกส่วนตัวสูง ไพ่เกี่ยวกับคำว่าครอบครัว ทำเพื่อครอบครัวหรือต้องเจอครอบครัวหรืออะไรบางอย่างเราก็ได้นะครับแล้วไพ่พระสังฆราชหมายถึงว่าพี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่ นะ แข่งขันประมูลงานสอบชิงทุนสอบแข่งขันสมัครงานหรืออะไรก็ตามนะสัปดาห์นี้ชาววันวันพฤหัสมีโอกาสจะได้สูงเลย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ King of Cup ความหมายคือเป็นเอ่อจะมีผู้ชายที่เป็นเจ้าของแล้วเป็นพ่อม่ายก็ได้เป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่แก้ไขปัญหาตัวเองไม่ค่อยได้อาจจะเป็นแฟนเราเราก็ได้หรือตัวคุณเองนั่นแหละที่แก้ไขปัญหาตัวเองไม่ได้ให้ระวังเรื่องสุขภาพนะมีเกณฑ์พบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาลหรือพาใครไปโรงพยาบาลระวังอุบัติเหตุแล้วหรือไปงานศพ